ないのか。
さすがに疲れたね。
<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่อง นะ
Toxic.
ก็เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะครับผมในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้วในวันนี้นะครับในอนิเมะเรื่อง Love of Kill หรือว่า Koroshi Ai วุ่นรักนักสังหารนะครับเป็นตอนที่ 5 แล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยก่อนนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยออกมาช้ากว่าปกติเป็นเพราะว่าช่วงนี้เน้นบอกเลยว่าดูเดือดนะครับผมใครที่กำลังสอบเนี่ยจะเข้าใจนะ แทบจะไม่ว่างกันเลยทีเดียวแต่ว่า ก็ยังติดตามอยู่นะเรื่อยๆเลยเรื่องนี้เนื่องจากตอนนี้นั้นมีประเด็นใหญ่ๆอยู่1ประเด็นหลักๆเลยนะครับงั้นผมก็จะเจาะประเด็นแบบ Unlimit แล้วกันโอเคนะครับผมเราไปเริ่มกันเลยโดยตอนนี้นั้นจะมีการเริ่มโดยย้อนอดีตไปเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับผมเหตุการณ์ที่เหลียงฮานั้นทำการฆ่ารุ่นพี่ซึงอูเพราะเรื่องนี้นั้นทำให้ไอ้เจ้าโฮหรือว่าไอ้หน้าแทททูนี้เนี่ยรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่าคนที่ชื่อว่าซึงอูที่เหลียงฮาจัดการไปนั้นเป็นคนสำคัญนะครับผมของไอ้เจ้าโฮเป็นรุ่นพี่ที่ช่วยเหลือตัวเองนะครับผมออกมาจากกองขยะแล้วก็คอยดูแลเป็นเหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งเลยทีเดียวตัดกลับมายังฉากที่เกือบจะเป็นปัจจุบันนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปอีกนิดหน่อยเพราะตอนที่แล้วนะครับผมจะมีการตัดฉากต่อสู้ไปนะครับผมแบบว่าจบเร็วเกินดังนั้นการต่อสู้ครั้งแรกนะครับของการเจอกันระหว่างไอ้เจ้าโฮแล้วก็เหลียงฮะก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยผลการต่อสู้ก็เป็นเหมือนที่เราคาดไว้นะครับผมเพราะว่าความต่างฝีมือนั้นมันมากเหลือเกินถึงแม้ว่าหน้าแทททูนี้นะครับผมจะโดนยิงไปแล้วแต่ก็ยังปากแข็งอยู่ยังไม่บอกว่าชาโต้จังนั้นอยู่ที่ไหนอีกทั้งยังวางระเบิดไว้อีกด้วยนะด้วยความที่ว่าโฮนะครับผมเหมือนว่าประสาทสัมผัสเนี่ยจะตายด้านไปแล้วนะครับทำให้ไม่กลัวที่จะโจมตีเลยก็เลยรุกเข้ามานะครับผมแม้ว่าเหลียงฮะจะยิงไปเท่าไหร่ก็ยังโจมตีเข้ามาไม่หยุดดังนั้นก็เลยสามารถเอามีดเนี่ยไปแทงเหลียงฮะได้นะครับผมแต่ว่าตนเองก็ดันน็อก แห้งซะก่อนวิ่งได้ทั้งที่โดนยิงอยู่แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับผมเหลียงฮะก็ทำการไปช่วยเหลือนะครับชาโต้จังที่กำลังบาดเจ็บที่ขาอยู่ก็เลยแบกไปเลยละกันนะ แต่ทว่าก็อย่าลืมนะครับว่าเหลียงฮานั้นก็ได้รับบาดเจ็บมาเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าเขายังเป็นมนุษย์อยู่เมื่อเหลียงฮารู้สึกสบายใจนะครับผมที่ชาโต้จางปลอดภัยแล้วตัวเองก็ฟุบลงไปทันทีนะครับจากการโดนมีดแทงเมื่อเห็นดังนี้นะครับชาโต้จังเนี่ยจะปล่อยไปไม่ได้แต่ทว่าทางอีกฟากหนึ่งนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูคนใหม่เนี่ยโผล่ออกมาเนื่องจากตอนนี้นะครับผมชาโต้จางเองเนี่ยก็บาดเจ็บเหมือนกันก็เลยอาจจะช่วยเหลียงฮะไม่ได้เต็มที่ก็เลยไปขอให้คนช่วยนะครับนั่นก็คือจิมนะครับผมที่พูดสำเนียงญี่ปุ่นแปลกๆเนี่ยโดยเขาก็เป็นหนึ่งในองค์กรของชาโต้เหมือนกันโดยสถานที่ที่เหลียงฮะได้รับการรักษานี้เป็นการรักษาภาคสนามนะครับผมที่ไม่ใช่โรงพยาบาลผ่านไปไม่นานนักนะครับผมเหลียงฮะก็ตื่นมาอย่างไวนะโอ้โหและก็ดูเหมือนว่าอีกไม่นานนะครับผมทางองค์กรของชาโต้เนี่ยก็จะมาที่นี่เหมือนกันดังนั้นก็เลยแนะนำให้เหลียงฮะเนี่ยรีบหนีไปแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเหลียงฮะก็ถามบางอย่างกับชาโต้ไปว่า แล้วเธอจะทำยังไงต่อล่ะคิดจะอดทนปิดบังไปตลอดเลยอย่างนั้นเหรอหรือจะให้เธอเนี่ยมาอยู่กับฉันเลยก็ได้นะในขณะที่กำลังแบบ erotic แปลกๆนะครับผมชาโต้เนี่ยก็เลยเอามือจิ้มไปที่แผลนะบอกเลยว่า damage มากกว่า 9,000 เจ็บปวดจัดๆในตอนนั้นเหตุการณ์บางอย่างการลักพาตัวฝ่ามือที่กำลังมาสัมผัสใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากนั้นชาโต้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับผมจากเสียงโทรศัพท์ซึ่งก็คือเหลียงฮาโทรมานั่นเองนะครับผมเพราะว่าเวลานั้นได้ผ่านไปกว่า3สัปดาห์แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้และก็ดูเหมือนว่าชาโต้เนี่ยจะกลับมาทำงานแล้วนะครับผมส่วนเหลียงฮาเนี่ยก็เตรียมเดินทางและก็ยังบอกอีกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้เลยก็ได้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมปมการลักพาตัวของชาโต้แล้วก็ฝ่ามือของบุคคลปริศนาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงส่งผลกับชาโต้ขนาดนี้กันนะและแล้วก็ได้เวลาเดินทำงานนะครับผมพวกชาโต้เนี่ยก็ได้เดินทางมายังเรือโดยมันจะเป็นเรือสำราญนะครับผมโดยเจ้าของเนี่ยก็เป็นญาติกับคุณหัวหน้าด้วยนะแต่เหมือนเหลียงฮาจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าสถานที่ที่เขาเดินทางมาเนี่ยก็ดันเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ชาโต้มาทำงานนะครับบอกเลยว่าดูเดือดแน่ๆแต่ว่านะไอ้เจ้าบุคคลปริศนาเนี่ยที่เคยโผล่มาช่วงครึ่งแรกของตอนเนี่ยที่พูดเอาไว้ว่าจะมาฆ่าทั้งชาโต้แล้วก็เหลียงฮะก็อยู่ในเรือลำนี้เหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเจาะประเด็นหลังดูนะครับในตอนที่ 5 ของเรื่องนี้นะบอกเลยว่าถึงจะมีการต่อสู้นะครับแต่ก็ยังใส่ความแบบว่าจิ้นความหวานเข้ามาให้นะและยังทำให้เรารู้อีกว่าเหลียงฮะเนี่ยมีศัตรูเยอะมากเลยนะครับผมทำให้ผมอยากรู้เลยว่าอดีตของเหลียงฮะเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะครับผมว่าแบบไปสร้างศัตรูไว้เยอะอะไรกันขนาดนั้นแล้วก็จากตอนนี้ไปถึงตอนหน้านะครับผมเหมือนว่าชาโต้จังเนี่ยจะเริ่มเปิดใจให้กับเหลียงฮะแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมเรื่อยๆแหละถึงแม้มีการซึนหน่อยๆก็เถอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าเหลียงฮะเนี่ยอีกไม่นานอาจจะได้มาร่วมกับองค์กรของ ชาโต้นะครับหรืออาจจะไปสร้างองค์กรกันใหม่นะโดยมี น้องจิมผมเรียกน้องจิมเหมือนกันน้องจิมแล้วก็หัวหน้าองค์กรด้วยนะครับเป็นแบบ4คนอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกในอนาคตเพราะว่าก็คือเหมือนหัวหน้าองค์กรเนี่ยจะรู้เรื่องของเหลียงฮากับชาโต้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังปล่อยไปนะ ไม่คอยตามรังควานอะไรนะครับผมแล้วก็ยังคิดอีกว่าเหลียงฮาเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็แง่ละก็เก่งสักขนาดนั้นใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกดอะไรก็ได้ที่คุณอยากกดนะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆเก่าๆรายการใหม่ๆเก่าๆกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะอันนี้สำคัญมากเลยเพราะผมชอบอ่านมาก สำหรับวันนี้ก็ บายครับผม